ทุกคนวันนี้เราอยู่มุงหม้อเส้นพระราม 5ไปดูวันนี้ว่าวันนี้เราไปกินอะไรกัน เข้ามาปุ๊บเราจะเจอจุดถ่ายรูปสวยๆสำหรับคนที่ชอบนะคะ เห็นไหมครับ สวยแต่งร้านได้สวยมากทุกคน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ เราไปกินอะไร ทุกคนวันนี้เราพาครอบครัวมาทาน มุงหม้อเนาะเปลี่ยนบรรยากาศจากเดินห้างมาริมถนนบ้างของอร่อยเยอะพอสมควร ทุกคนดูโต๊ะสิเต็มไปหมดเลย